สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel นะครับผมเราอยู่กันที่ตะลุยข้อสอบรับราชการภาคกนะครับ ข้อที่ 26 ครับ แนวกพนะ ครับเขาให้ 6 ดอกจัน 2 เท่ากับ 38 ครับ 4 ดอกจัน 7 เท่ากับ 23 ครับ แล้วถามหา 5 ดอกจัน 1 ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ตัวนี้ครับ เราลองสังเกตครับปึ๊บ มี 6 ครับ 6 ทำไงกับ 2 ดีถึงจะได้ 38นี่ลองดูครับ6คูณไร นะครับ ให้เราคิดดีๆ ข้อนี้ข้อที่ถูกคือเอา 6กำลัง2นะครับ6กำลัง2ได้เท่าไหร่ครับ6กำลัง2ได้36ครับ แต่เราต้องการ38บวกเพิ่มอีก2ครับ นั้นแสดงว่าบวกอีก2ครับ ก็จะได้38มันแสดงว่าอันนี้ได้เป็น36นะครับบวก2เลขยกกำลังเนาะ6กำลัง2ห้ามตอบ12นะไม่เอานะ6กำลัง2ก็คือ6คูณ6ครับได้36ครับ ได้ตัวนี้บวกอีก2ก็38มาเช็คตัวนี้ครับว่ามันจริงหรือเปล่า เอา4ครับ4ยกกำลังอะไรครับ4ยกกำลัง2ครับ และบวกกับ7ครับได้23ไหม4ยกกำลัง2ได้16ครับ16บวก7ได้23ครับ นั้นแสดงว่าเราได้แล้วว่าเราต้องเอาตัวหน้ายกกำลัง2แล้วก็บวกตัว หลังครับนี่คือนิยามของข้อนี้ นี่ไงเอาตัวหน้าครับเห็นไหมเอาตัวหน้ายกกำลังสองครับแล้วก็บวกด้วยตัวหลัง นะครับอันนี้คือตัวหน้าอันนี้คือตัวหลังเนี่ยนะได้ตัวนี้ครับนั้นแสดงว่าสิ่งที่โจทย์ถามก็คืออะไรครับ5ดอกจันอะไรครับดอกจัน1ก็จะได้5กำลังสองแล้วก็ค่อยบวกกัน1 5กำลังสองได้อะไรได้25นะครับบวกกับ1คำตอบที่ได้ก็คือ26ครับตอบช้อยข้อ2ครับนี่เห็นนะภารกิจใหญ่หลวงเลยแหละครับไอ้ตัวนี้ต้องมองให้ออกครับ ว่าเราจะเอาตัวหน้ากับตัวหลังมาทำยังไงวะถึงจะได้คำตอบที่เขากำหนดให้มาแล้ว ต้องเหมือนกันด้วยนะการคิดไม่ใช่อันนี้คิดแบบนึงอันนี้คิดอีกแบบนึงแล้วอันนี้จะหาแบบไหนล่ะไม่ได้ต้องคิดแบบเดียวกันก็คือ แบบนี้ครับ3ก้อนนี้ถึงจะคิดแบบเดียวกันถึงจะมีช้อยให้เราตอบนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปเจอข้อต่อไปครับผมสวัสดีครับ